หมอกสวยมากนี่ครับ วันนี้เราพามาต่อที่ร้านกาแฟนะครับ Normal นะครับนี่ครับมาดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห มีอะไรทานบ้างครับพี่
มีบะหมี่ราเมงขนมปังปิ้งไข่กระทะ
อืม
มีราเมงด้วย
อยากกินเลยครับผม เออมีหมูชาชูด้วยอืม โอ้น่ากินมากหมูสับเกาหลีไข่กระทะ น่ากินมากแล้วก็มีเมนูนี่ฮะ กาแฟด้วย อือหือ หูหมอกแบบท่วมมากสุดๆผมเอา เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยครับ
พอดีกาแฟไม่มีเลยครับพี่วันนี้
หมดเลยฮะโอ้โห
ตอนนี้เขาไม่ได้มาส่งยังมาส่งไม่ถึงนะครับ
เดี๋ยวพี่ชงแล้วส่งให้ผมที่กรุงเทพเลยนะ ผมผิดหวัง
ครับ
วันนี้กาแฟหมดนะครับเราอดนะครับต้องมารอบหน้านะฮะถ้ามารอบหน้าต้องโทรมาก่อนนะพี่มีกาแฟหรือเปล่า อดอะ อดกินกาแฟ กินอะไรดี
ไข่กระทะเอาได้เราเอาไข่กระทะ
เธอเอาไข่กระทะเอาไข่กระทะหนึ่งครับ
เออ
แล้วก็เอาอะไรดีนะ โอ้โหหมอกแบบ
อากาศมาก
ร้านนอหมอนะครับไม่ใช่นอหมอนะครับ
ที่นั่งแล้วแบบ
แปลว่าอะไรอะครับพี่
ข้าวค่ะ ชวนกินข้าวของคนม้งอะค่ะ
อ๋อชวนกินข้าว
แปลว่าอะไรนะคะพูด
แปลว่าชวนกินข้าวนะครับของชาวม้ง
ภาษา
นะครับชวนกินข้าวนะครับ
วันนี้หมอกแบบ
จัดเต็มมาก โอ้โหดูดิ อันนี้เป็น ที่พักด้วยเหรอครับพี่
อ๋อพักเองครับ
อ๋อพักเอง
น่ารักอะ
โอ้โหอันนี้เป็นที่เขาพักพี่เขาพักเองนะฮะ โคตรโคตรฟินอ่ะ
คือหมอกหนามากมองไม่เห็นร้านเลย
โอ้โหแบบนะ แบบกินไอทุกวันอ่ะ ฟินเลย
ขนมปังปิ้งได้แล้วครับ
นี่หมูชาชูนะครับ ร้อนร้อนร้อน สาหร่ายด้วย นะครับ น่าทานมากร้อนๆนี่หม้อต้มน้ำซุป อุ้ยน้ำเดือดเดือด เดือดมากเลยครับร้อนๆคือ
เย็นได้นะครับ
น่าทานมาก ใส่งาด้วยนะฮะ ชาชูนะฮะ โอ้ร้อนๆ น้ำซุป
ดูท่านั่งเขา
นี่ดีกว่าได้แบบ feel หมอก ยังไม่ได้ปรุงเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปปรุง เดี๋ยวให้ดูแบบ original ก่อน สาหร่าย ดูหมูดูหมู ชิ้นโคตรใหญ่อ่ะอุ้ย แบบ ชิ้นใหญ่มากดูฮะ ชาชูไหมล่ะ
ชาชูกับไอหมอก
อร่อยมาก โอ้ยร้อน อร่อยมาก ขอกินก่อนนะครับ เดี๋ยวไปปรุงก่อน
นั่นขนมปังเนยนม
ขนมปังเนยนมปะขนมปังเนยกรอบ <laughs> เนยกรอบมีไส้อะไรบ้างเนี่ยอ๋อไม่ใช่ชิมดูครับนี่ โอ้ย อวบ อวบเหมือนคนถ่ายอร่อยร้อน หวานหวาน
เออ
มีเรียกผมด้วยเธออย่าหมดหมดก็สั่งใหม่
<chuckles> ชอบชิมแล้วเลยเถิด <chuckles>
มีเรียกผมด้วยหมดก็สั่งใหม่ จะห่วงทำไม ไม่เข้าใจ อาหารอร่อยมากครับหมูชาชูโกโก้นะครับเย็นโกโก้ร้อนหมดเกลี้ยงไข่กระทะ แบบอร่อยมากนะครับแล้วที่เนี้ย เขาจะเปิดเฉพาะช่วง high season เท่านั้นนะครับจนถึงเดือนกุมภาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว พี่เขาก็จะกลับกรุงเทพ <laughs> ดูบรรยากาศครับหมอกขาวมากแบบมองไม่เห็นอะไรเลย ไปไหนไม่ได้ด้วย <laughs> ต้องรอให้แบบว่าหมอกมันเริ่มจางลงหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยขับรถลงไป กันนะครับ ตอนแรกว่าจะไปกินขนมจีนด้วยนะแต่คราวนี้ไม่ไหวแล้วอิ่ม
กาแฟร้านอาหยงนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวไว้คราวหน้า
เดี๋ยวไว้คราวหน้า
หรือว่านั่งเล่นก็ได้ครับ
ด้านหน้าได้เลยค่ะ
โกโก้มีครับมีเครื่องดื่ม ไม่มีกาแฟกับบานา